Everyone.
อมชันติและสวัสดีทุก คน
And it's a great honor to be
ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะ
sharing
ที่ได้แบ่งปัน
the Murli experiments,
การทดลองมูลี
and today for the Murli of the tenth of May.
และวัน นี้ สำหรับมูลีของวันที่สิบพฤษภาเนี่ย
And every day Baba gives us something special.
ทุกวันค่ะบาบาก็จะให้สิ่งพิเศษกับเรา
And today what I picked up from the Murli was
วันนี้ สิ่งที่ฉันเก็บเกี่ยวจากมูลีก็คือ
the emphasis Baba put on
การเน้นย้ำที่บาบาได้พูดถึงการบรรลุถึง
achieving the Karmateet stage.
สภาพคามาทีต
And of course, recently, a few Sundays ago,
และแน่นอนเนาะ เมื่อไม่กี่
Baba went into a lot
อาทิตย์ที่ผ่านมาบาบาก็เข้าไปสู่ ความลึกล้ำมากๆซึ่ง
as to what it really means to experience
มันหมายถึงการที่ต้องมีการทดลองอะ
be in that stage.
กับอยู่ ในแต่ละ stage นั้นวันนี้บา
And today Baba said, you continue to make effort fully
บา พูดว่าให้ลูกเฝ้าแต่ทำความเพียรพยายามอย่าง
and pass fully and reach your Karmateet stage.
ต่อเนื่องแล้วก็สอบผ่านอย่างสมบูรณ์และไปถึงสภาพคามาทีตของลูก
Baba the teacher will teach you
บาบาซึ่ง เป็นครูจะสอน ลูกจนกว่าลูกจะสอบ
until you pass and reach your Karmateet stage.
ผ่านและไปถึงสภาพคามาทีตของลูก
Until then, you have to make effort.
และจนกว่าจะถึงเวลานั้นลูกต้องทำความ เพียรพยายามลูกต้องกลับมาเป็น
You have to become free
อิสระจากบ่วง
from karmic accounts.
พันธะของบัญชีกรรม
And I love the guarantee that Baba said the teacher will continue to teach you till
และฉันก็ชอบการประกันที่บาบา บอกว่าครูนั้นจะเฝ้าแต่สอนลูกจนถึง เวลาสุดท้ายบาบาก็ยังคงสอนเรา
and Baba is still teaching us
อยู่
in every way.
ในทุกๆวิธีการ เลย
Of course, we have many teachers.
แน่นอนเรามี ครูมากมายละครเองก็เป็นครู
Drama is our teacher. Every soul is our teacher.
ของเราทุกดวงวิญญาณเองก็เป็นครู
Every situation is our teacher.
ของเราสถานการณ์ต่างๆก็เป็น ครูด้วย
But Baba continues to teach us.
แต่บาบานั้นก็เฝ้าแต่สอนเรา
And of course, if we were to be in that completely Karmateet stage,
และแน่นอน หากเรานั้นต้องการที่จะอยู่ในสภาพคามาทีตจริงๆบัญชีทั้งหมดจบสิ้น
all accounts completely finished,
อย่างสมบูรณ์
then we would have to
และแล้วเรา เองก็ต้องจากร่างเนี้ย
leave the body. But then I thought, but I, I must understand the practice and the feeling of that stage even now.
แต่แล้วฉันก็ คิดว่า ฉันก็ต้อง เข้าใจการ ฝึกฝนและความรู้สึก ของ stage นั้นด้วยแม้กระทั่งในตอน นี้เพราะเราอะได้เห็นเหล่าดาดี้
Because we saw the Dadis, they reached that Karmateet stage, even though there was something
พวกเขาอะไปถึงสภาพ คามาทีตต่อให้มันอาจจะมีอะไรบาง อย่างที่ทำให้พวกเขานั้นเนี่ย
that made them come back into a body.
ต้องกลับเข้ามาในร่างกาย
And of course, they have a very special role to play in the advanced party.
แล้วก็แน่นอนเนาะ พวกเขาอะก็ มีบทบาทพิเศษที่จะเล่นใน Advanced Party
But some of us had that privilege of seeing them
แต่เรา บางคนน่ะก็ได้ มีเกียรตินะคะที่จะได้เห็นพวกเขาในสภาพนั้น
in that stage. So I thought to myself, okay, let me focus on that.
ดังนั้นฉันคิดพูดกับตัวฉัน เองโอเคขอให้ฉันได้โฟกัสกับสิ่งนั้นเถอะ
And as I was focusing on
และเมื่อฉันโฟกัสอยู่
just that thought of being free from bondage in that Karmateet stage,
กับความคิดของการเป็น อิสระจากบ่วงพันธะและอยู่ในสภาพคามาทีต นั้น
it was interesting that
เป็นสิ่งน่า สนใจมาก
I, I thought maybe I'd just go up above and it'll be beautiful.
เลยอ่ะ ฉัน คิดว่าโอ้เรากำลังจะขึ้นไปอยู่เบื้องบนนะแล้วมันก็จะ สวยงามมากๆแต่แล้วฉันก็เริ่มที่จะ
But I began to then see very clearly where the karmic accounts are, where the bondages are.
มองเห็นได้อย่างชัดเจนมากเลยว่า บัญชีกรรมมันอยู่ตรงไหน บ่วงพันธะมันอยู่ ที่ไหน
It was like Baba was showing me.
และมันก็เป็นเหมือนกับบาบากำลังแสดงให้ฉันเห็น
And I really understood that
ฉันก็เลยได้เข้าใจจริงๆเลย
where,
ว่า
um, my thoughts are going towards somebody a lot,
ความคิดของฉันน่ะ กำลังไปหาใครบาง คนมากๆเลย
where there's a particular vibration that I feel
มันมีไวเบรชั่นบางอย่างที่ ฉันรู้สึกเมื่อฉันเฝ้าดูใครบาง
when I watch someone,
คน
when I Think about what they're doing.
เมื่อฉันคิดถึงสิ่งที่พวกเขาทำกันอยู่
I thought, gosh, on a subtle level, all of these are still indications
ฉันก็บอก โอ้ตายแล้วใน ระดับที่ละเอียดอ่อนน่ะทั้งหมดเนี้ยมันก็ยังคงเป็นตัวชี้บอก
that there is still some karmic accounts
ว่ามันยังคงมีบัญชีกรรมบางประการหลงเหลืออยู่นะ
remaining. Of course, I do have karmic accounts remaining,
แน่นอนเลยฉันน่ะยังต้องมีบัญชี กรรมหลงเหลืออยู่อ่ะแต่มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะที่จะได้เห็นว่า
but it was just interesting to see how they were coming in front of me.
มันมาอยู่เบื้องหน้าฉันยังไง
And then I said, okay, Baba,
แล้วฉัน ก็พูดโอเคบ้าบ้า
you know, now what's the next step?
ตอนเนี้ยอะไรคือขั้นถัดไปล่ะ
And
แล้วเป็นเพราะ
because, you know, I, I wanted to
ว่าเธอรู้ ว่าฉันน่ะต้องการที่จะ
then be with Baba so I could
อยู่กับบาบา เพื่อฉัน จะสามารถมีประสบการณ์กับ
experience that stage and accumulate the yoga power that goes with that.
สภาพนั้นแล้วก็ สะสมโยคะพลังโยคะที่ไปกับสิ่งนั้นได้ฉัน
And I thought, okay,
คิดว่าโอเค
maybe I have to close a few doors in my mind.
ฉัน อาจจะต้องแบบว่าปิดบางประตูในจิตใจของฉันนะแล้วก็เวลา
And then,
ที่
uh, because sometimes when my mind is moving too fast,
เพราะ บางทีเมื่อ จิตใจของฉันเคลื่อนที่ไปเร็ว
I say to Baba, Baba,
มากๆฉันก็บอกบา บา
I've lost the switch today.
ฉันน่ะวันนี้สวิตช์หายไปอ่ะช่วยฉันหาสวิตช์หน่อยแล้ว
I can't find the switch. And then I laugh at myself, and then
ฉันก็หัวเราะกับตัว เองเนาะ
I can just achieve that concentration.
แล้วฉันก็เพียงแต่ ได้มาซึ่งความ
But today I thought, no, there are certain doors I have to close so that
จดจ่อนั้นมันก็มีบางประตูที่ฉันต้องปิดเพื่อที่ผู้คนหรือว่าสถานการณ์
those people or those situations don't keep coming in my mind.
บางอันเนี่ย มันจะไม่ เข้ามาใน
And I'm not talking about
จิตใจของฉันฉันไม่ได้กำลังจะพูดถึงการกดเก็บบางสิ่งนะ
suppressing something or avoiding it, but actually really making a choice
แต่ จริงๆแล้วอ่ะเป็นเรื่องของการมีทาง เลือก
and saying, okay, no, that's not for now.
บอกโอเค นะพอแล้ว
In fact, if I want to clear this bondage,
ฉันน่ะต้องการที่จะเคลียร์บัญชี
karmic bondage,
กรรมเนี้ย
I cannot do it by
ฉันไม่สามารถทำได้ด้วยการ
thinking about it.
คิดเกี่ยวกับ
In fact, as we know, we give it more energy.
มัน ในความเป็นจริงเหมือนที่รู้อ่ะเพราะยิ่งคิดถึงเรา ยิ่งให้พลังงาน
And I saw that to be in that karmateet stage and to be
กับมัน เพื่อจะอยู่ในสภาพ คามาธิตแล้วก็อยู่ใน
really in that experience of attainments from Baba,
ในประสบการณ์ของ การได้คุณประโยชน์นั้นจริงๆเลย จากบาบาฉันต้อง
I have to be, I know it sounds simple, but how often do we do it?
ฉัน รู้เนาะมัน เรียบง่ายอ่ะแล้ว ฉันก็ต้องทำบ่อยๆฉันจำเป็นจริงๆเลยต้องอยู่กับปัจจุบัน
I have to be really, really present. I cannot be
ฉันไม่สามารถที่จะอยู่กับใครคนอื่น
with someone else, with another situation,
กับสถานการณ์อื่น
with service or anything.
กับงานรับใช้หรือกับสิ่งไหนได้เลย
I just have to be,
แต่ฉันน่ะต้อง
not even be present, just be.
present จริงๆอ่ะอยู่กับปัจจุบันจริงๆเลยและแน่นอนเนาะ
And that's, of course, you know, who I am, soul conscious.
เป็นคนที่ฉันเป็นมีสำนึก เป็นดวงวิญญาณ
And then it's very natural for Baba to pull me.
และมันก็จะเป็นเรื่อง ปกติที่บาบาจะดึงฉัน
And then comes the feeling, well,
และมันก็มีความ
I can be free from bondage.
รู้สึกว่าโอ เค ฉันไม่สามารถเป็นอิสระ จากบ่วงพันธะได้ฉันไม่สามารถมี
I can have this experience.
ประสบการณ์นี้ได้และยิ่งฉันฝึกฝนประสบการณ์นั้นมากแค่ไหน
And the more I practice that experience, I felt, well,
ฉันก็รู้สึกว่าฉันก็จะสามารถ
the more I can accumulate yoga power so that when those doors are opened,
สะสมพลัง โยคะ และเมื่อประตูนั้นเปิด
and when, yes, I'm interacting with those individuals,
น่ะ นะใช่เนาะฉันมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน
it, it's of a different feeling.
มันก็เป็นความรู้สึกที่ต่าง ไปและความ
And my feelings actually began to change towards them,
รู้สึกของฉันจริงๆแล้วก็เริ่มที่ จะเปลี่ยนต่อ พวกเขา
which was very sweet.
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อ่อนหวานมากๆนะแล้ว
And then I was thinking about what Baba had said in that morning of the Karmateet stage.
ฉันก็เริ่ม ต้นคิด สิ่งที่บาบาได้พูดเอาไว้
And you can see how all the Avyakt Murlis come from the Sakar Murlis.
ในสภาพของคามาธิต เนื้อแม้กระทั่งในส คามูลี
And it was Baba said, soul consciousness and Karmateet stage is about
บาบาพูด ถึงสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณสภาพคามาธิต
understanding the significance
เข้าใจในยะสำคัญ
of having the right
ของการมีสิทธิ์ต่อ
to work as the Master through your
ของการเป็น
own organs.
นายของอวัยวะของร่างกายของตนเอง
It takes a lot of courage to say that really I'm the master
มันต้องใช้ความ กล้าหาญมากๆเลยนะ
and I am completely responsible
ฉันเป็นนายจริงๆเลยเหรอ และฉัน เองอ่ะก็รับผิดชอบ
for every thought
ต่อทุกความคิดและทุกความ
and every feeling.
รู้สึกด้วย
It takes courage, but it's also very,
มันต้องใช้ความกล้าหาญเนาะ แต่ในเวลาเดียวกันมันก็เป็นการ
liberating.
ปลดปล่อยมากๆ
And of course, Baba mentioned Murli today too,
และแน่นอน บาบาก็พูดถึงเอาไว้ในมูลีของวันนี้
family blessings, sorry, today too, about having all rights.
ด้วยในพร ของวันนี้ ของการมีสิทธิ์ทั้งหมด
And so that was one practice that I found very, very sweet.
และนั่นน่ะก็เป็นหนึ่ง การฝึกฝน ที่อ่อนหวานมากๆ
Um, but just one other thing, I also felt
และฉัน เองก็รู้สึก
so much is about love and trust and faith.
มากๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักและความ ไว้วางใจนะ
And Baba talked about soul consciousness in the sense of saying in today's Murli, I'm not speaking to a Gujarati or a Marathi,
บาบาพูด ถึงสำนึกเป็นดวงวิญญาณ หมายว่าพ่อไม่ได้พูด
or you could say to an
กับชาวกุจราตีหรือมาลา
English person or to an, a,
ตีหรือคนอังกฤษ
a, an Australian or
ออสเตรเลียหรืออะไรก็ตาม
Korean or whatever you like.
เนาะโกเรียนหรืออะไรก็ตามอ่ะ
Baba speaking to souls.
แต่บาบากำลังพูดกับดวงวิญญาณและฉันก็คิด
And I thought, you know, here I, I mix with so many cultures,
ว่าเธอก็รู้ว่า ฉันอะที่เนี่ยมันก็มีหลาย
and
วัฒนธรรมมาคนจากหลาย
I know that something I've had to develop
เชื้อชาติ ฉันรู้ว่าเป็นบางสิ่งที่ ฉันได้พัฒนาก็คือต้องมีความไว้วางใจมากๆว่าไม่
is a lot of trust that whatever someone is doing in their way,
ว่าอะไรก็ตามที่ใครบางคนทำในวิธีการของตัวเขาเอง
that's fine.
มันก็ไม่เป็นไรหรอก
And, and you know, um,
และเธอรู้ไหมว่าอืม
what takes us away from that Karmateet and even just the basic soul conscious experience
อะไรที่ ทำให้เราออกห่าง จากคามาทีตก็คือเพียงแต่ประสบการณ์ พื้นฐานของการมีสำนึกเป็น
is feeling that things have to be done in a certain
ดวงวิญญาณ ในความรู้สึกก็คือว่าไอ้เนี่ยต้องทำแบบนี้เท่านั้นเลยอะ
And yes, I'm definitely guilty of that and still trying to find that balance.
แน่นอนเนาะ ฉันจะพูดถึงแล้วก็พยายามจะต้องหา สมดุลนั้นแต่ฉันก็รู้ว่า
But I know the key lies in trust
กุญแจมันอยู่ในการไว้วางใจ อะ
and in faith.
และในศรัทธา
And when you put trust in someone,
และเมื่อเธอให้ความไว้วางใจไว้ในใครบางคน
it is always reciprocated.
มันจะได้รับความไว้
I really, really see that.
วางใจกลับ คืนมาด้วยเนาะฉันได้เห็น สิ่งนั้นมาจริงๆเลย
And so that was the other thing I picked up from today's Murli.
และนั่นก็คืออีก สิ่งหนึ่งที่ฉันได้ มาจาก มูลีของวันนี้
I'm sure you will pick up many other gems and jewels to
และฉัน ก็แน่ใจเลยเธอก็อาจจะ หยิบ เพชรพลอยอื่นๆนะ
practice, but really,
คะเพื่อจะมา
as we know, every Murli,
ฝึกฝน เพราะใน ทุกๆมูลีอ่ะบาบานั้นได้ให้กับเรา
Baba gives us so much. Thank you and
มากๆเลยขอบคุณแล้วก็โอมชันติ
Om Shanti.
ก็เราไว้ใจคนอื่นเนาะคนอื่นเขาก็ไว้วางใจเราด้วยนะคะดังนั้นก็เป็นการฝึกฝนทั้งหมดมาจากสำนึกเป็นดวงวิญญาณนะซิสเตอร์พูดถึงประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าบางทีเป็นเพราะเราต้องการให้เขาทำอะไรบางอย่างในวิธีการของเราเองอะเราก็เลยไม่มีความไว้วางใจไม่ได้มีศรัทธาหรือความเชื่อมั่นนั้นมากพอมันก็ห่างออกไปนะคะจากการมีสำนึกเป็นดวงวิญญาณขั้นพื้นฐานที่บาบาพูดถึงเนาะเป็นอะไรหลายๆอันที่ดูง่ายนะคะแต่ก็ต้องอาศัยการฝึกฝน